มาดูอากาศยามเช้าวันนี้นะคะ วันนี้วัน จันทร์ ก็คนเขาก็ไปทำงานกันบ้างแล้วเนาะ มอไซค์วิ่งผ่านนิดนึง แล้วก็อากาศเย็นสบาย ตอนนี้ประมาณสิบกว่าองศา สิบเท่าไหร่ไม่รู้ หมาก็ออกมาเดินเล่น อยากออกเที่ยว เที่ยวทั้งวัน อยากเที่ยว ไปเที่ยวก็นอน นอนก็กิน สบายปานหมา อืม ในหมู่บ้านนุ้ยก็จะมีรถ ขายกับข้าวเนาะ รถพุ่มพวง เช้าๆจะมีสองคันน่ะ หนาวไหม ให้หมาใส่เสื้อเนาะ อืม อืม สุกัสนะตัวเขียว นี่ สีส้มนี่โกโก้ ได้ยินเสียง เสียงหมาบ้านไหนเห่าก็ไม่รู้ นี่ สุกัสนั่งมองวิวแล้ว
กับข้าวมาเลยครับ
สุกัสนั่งมองวิว
กับข้าวมาเลยครับกับข้าว
อ่า รถผ่านไปละ รถผ่านไปแล้ว เอ๊ะ หมาบ้านใครเห่าเนาะ ปกติไม่ค่อยได้ยินเสียงหมาเห่านะ วันนี้หมาบ้านใครเห่าก็ไม่รู้ ก็ ก็ทำอะไรคะ ผมอยากหนีเที่ยวครับ ไม่ได้เลย หมาแถวนี้นี่มีเยอะมาก เมื่อก่อนไม่เยอะนะ เดี๋ยวนี้คนมาอยู่ในหมู่บ้านเยอะจัง หมาเพียบ สุกัสโดนกัดไปทีแล้วตอนช่วงนั้นไม่ได้ระวังเลย ก็ว่าออกไปเดินเล่นบ่อยไง ตอนนี้เลยต้องห้ามเดินเล่นทั้งคู่แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวโดนงับคอ น่ากลัว อืม ฟังเสียงชาวบ้านเห่า เสียงใครเนาะ เสียงใครเห่าก็ไม่รู้ สองตัวนี้เขาแก่แล้วเนาะ สิบเจ็ดขวบ เขาก็จะไม่ซนคึกคักคึกคักแบบหมาเด็กๆนะ ถ้ามีหมาเด็กๆก็จะครื้นเครงหน่อย วิ่งทั้งวันน่ะ ทั้งเจ้าของทั้งหมา อันนี้เขาแก่แล้ว เมื่อก่อนก็วิ่งทั้งวันเหมือนกัน สองตัวนี้นี่ไล่จับทุกสิ่ง นกตุ๊กแกจิ้งจก โอ้ยนกนี่ตายหลายตัวเลย แมวเมอนี่ห้ามหลุดเข้าบ้านเลยนะ หลุดเข้าบ้านไม่ได้แมว ศัตรูคู่อาฆาตมาก ซูกัสเป็นหมาชอบชมวิวนะ เขาจะนั่งนิ่งๆ แล้วก็มองนู่นมองนี่ ชอบนั่งปากประตูบ้านเนี่ยแหละ มองนู่นมองนี่มองนั่น ชมวิวอย่างเงี้ย ชมไปเรื่อย มีอะไรก็ดูไปเรื่อย อากาศเย็นๆ โก้นี่ก็ชอบนอนอยู่แต่ชั้นสองนะ ไม่มีอะไรก็วิ่งขึ้นไปนอน วิ่งขึ้นไปนอนตลอดเวลา นี่วันนี้ลงมาอยู่ยาวหน่อย เลยได้ถ่ายวิดีโอโชว์ให้เพื่อนๆดู ไม่งั้นนี่ก็ โอ้โห นอนทั้งวันโกโก้ โกโก้เขาอะ หนุ่มๆเขาไม่มีน้ำตานะ นี่พอแก่แล้วเขามีน้ำตาสองข้าง มันเลยดูแก่แก่เป็นสีน้ำตาลทั้งสองตาเลยเนี่ย เนี่ย อืม ไปละ หนีขึ้นข้างบนแล้วเหรอคะ หนูจะไปแล้วเหรอ ซูกัสเนี่ยเขาดูหน้าเด็กหน่อย เพราะเขาไม่มีน้ำตาไหลออกมา ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม ชีวิตหมาหมา <laughs> ชีวิตซูกัสโกโก้มีแค่นี้แหละวันหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ